ทาวลิวาปุราปริปุเรติสาคลัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ การที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุ ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวัสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัสสันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุอโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติว่ากล่าว มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุพระมังคลา ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคาตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ท่านรับโภชนาอาหารอาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวียนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เอากันพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเด้อสาธุ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนหลงทางมา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนครับขออนุญาต หลงทางมาไปเซกา อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาว บ้านวานอนนะท่านผู้ชมที่ได้มี โอกาสได้ทำบุญตักบาตรครูบาอาจารย์ท่านหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุโธในวัน นี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้แอดมิน หลงทางนะครับ <laughs> หลงทางไปหลายกิโล มาไม่ถูก ต้องขออภัยท่านผู้ชมไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูด้วย <laughs> หลงทางเกือบจะถึง <laughs> บึงกาฬแล้ว <laughs> เกือบจะถึงบึงกาฬหลงทาง อนุโมทนาบุญด้วยเด้อครับเด้อสาธุ สาธุ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ แม่แก้ว <laughs> แม่แก้วแม่ไรแม่ใหม่ก็มา <laughs> พากันหลงทางเกือบจะถึงโน่นบึงกาฬ
วันที่5ค่อยไปแถวนั้นน่ะไม่ต้องไปตอนนี้หรอก
<laughs> เหลืออีกกี่กิโลรู้ถึงหนองคาย
วันที่5ค่อยไปนะคะ
<laughs> ออกมาทางอำเภอท่าอุเทนเขาทำทางใหม่
ย้อนกลับมา
ไม่ได้ย้อนละทำทางใหม่แล้วทีนี้มันมองไม่เห็นทางอะดิไฟมันมืดทางเลี้ยวก็ไม่มีมันมองไม่เห็น
ไปทำไมท่าอุเทน
เติมน้ำมันที่พลสวรรค์แล้วก็เลี้ยวออกนั่นเลยไม่ต้องย้อน เติมนมเติมลมด้วย
ไปว่าแล้ว พยานลงทาง
<laughs> อันนี้แม่ครัว อันนี้แม่ครัวแม่ครัว <laughs> โอ้มาอนุโมทนาบุญกับแม่ครัวหน่อย แสดงว่าวันนี้แม่ครัวต้องโชว์ฝีมือมากๆเลยถวายหลวงตาบุญชื่นเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อมาจากไหนครับเนี่ยแม่ครัวนี่
วานอน
อยู่วานอนนี่บ่โอ้เนาะดูกับข้าวกับปลาท่านทำถวายครูบาอาจารย์แล้วก็ เลี้ยงต้อนรับกัลยาณมิตรญาติธรรมผู้ศรัทธาในมาร่วมบุญร่วมทานทำบุญกุศลในวันนี้นะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อครับเด้อสาธุ เป็นบุญกุศลด้วยกัน <laughs> เสียดายแอดมินมาช้าผู้ชม มาช้าเลยไม่ได้ไลฟ์สด เอาขอตรงนี้ก็พอเนาะ นี่มี ญาติสนิทมิตรสหายมาทำบุญกันเยอะนะวันนี้
ญาติโยมนะครับขณะที่หลวงตาฉันข้าวจะเพิ่งถ่ายรูปนะครับงดไว้ก่อนนะครับช่วงนี้หลวงตางดไว้นะครับ
ของ ตกบาตรหลวงตาเป็นสิริมงคลเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเป็นสิริมงคลนะครับใส่บาตรหลวงตาแล้ว ก็อันนี้ วันนี้อันนี้เจ้าภาพ สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่งตัวสวยมากวันนี้นะครับเจ้าภาพ ตื่นเต้นนะมั้งหลวงตามาวันนี้ <laughs> ก็ โทรถามเส้นทางตลอดนะฮะ วันนี้ มาจากไหนคุณแม่ขาวนี่ <laughs> คุณแม่ขาวตามมา
บอป๊อป ป๊อปไปใส่ละป๊อป อันนี้จะขึ้นโต๊ะไหม
อันนี้ดูแล้วเหมือนจะเป็น รีสอร์ทนะท่านผู้ชมถ้าดูตรงนี้นะ เป็นที่พัก รีสอร์ท ก็เจ้าภาพท่าน ได้นิมนต์หลวงตาไว้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะ มีพี่น้องญาติธรรมบ้านใกล้เรือนเคียงมาเยอะ แล้วก็ที่ตามหลวงตามาก็มีที่จังหวัด ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาจากจังหวัด กาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรี แล้วก็ คณะติดตามที่มาจาก กรุงเทพที่มาร่วมทำบุญถวายที่ดินก็ยังไม่ได้กลับแล้วก็กลับมาแม่น้องเกดก็ยังอยู่นางฟ้าตัวน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้นางฟ้าตัวน้อยไม่ได้มา นางฟ้าตัวน้อยไปโรงเรียน นี่ ทิศ หนานก็ยังอยู่ นะครับ นี่มาแจกเป็นสิริมงคลอยู่ นี่ แจกของสิริมงคลนะครับ <coughs> หนังสือมาแล้วใช่ไหมลืมจริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะดูในรถให้นะแม่เด้อ ผมจะดู มี ไม่เอากี่เล่ม 3-4 เล่มใช่ไหมเดี๋ยวจะรวบรวมให้ ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวส่งมาให้ก็ได้ เดี๋ยวส่งมาให้เพิ่มถ้าไม่พอนะ เดี๋ยวให้ ไอ้น้องเขาโทรศัพท์บอกผมจะได้เพราะผมลืม วันนี้ก็หลงทางไปโน่นไปเซกาโน่นน่ะ <laughs> คุณแม่มารับหนังสือสวดมนต์แอดมินลืมหนังสือมาให้ที่ลืมแต่ว่ามีในรถอยู่เดี๋ยวจะจัดให้ท่านอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะจัดว่าแล้วก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาหนังสือให้คุณแม่ก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนนะแม่
แม่นั่งอยู่ตรงนี้
แม่นั่งอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาหนังสือสวดมนต์หลวงตานะครับท่านขอไว้ เดี๋ยวเอามาให้
หาซื้อที่ไหนก็ไม่มี
ไม่มีมีที่หลวงตาเดียวเพราะว่าอันนี้เป็น ผู้ที่ท่านเลื่อมใสศรัทธาพิมพ์ถวายหลวงตาประมาณ 20,000 กว่าเล่มอ่ะ ตลอดเส้นทางเดินธุดงค์มาจากโน่นทาง
รู้หมด รู้หมดเลย
เพชรบุรีนั่นน่ะ
คล้ายๆกับยายนี่เดินด้วยกันเดินกับหลวงตา
เนอะรู้สึกอย่างนั้นเลย
รู้สึกเพราะว่าดูตลอดเลย
ครับ <laughs>
ตลอดเส้นทาง
และท่านเดินจริงๆจะไปเดินกับท่านไหมเนี่ยนี่วันที่6นี่เนี่ย วันที่6นี่จะเดินในเขตนครพนมไหว้พระธาตุ9พระธาตุเดินเรื่อยๆไม่ต้องเดินเร็วเดินให้อย่างพวกวัยอย่างเราเนี่ยนะแม่นะอย่างผมอย่างแม่เนี่ยได้เดินแสวงบุญเดินช้าๆ เดินช้าๆเรื่อยๆ เดินเอาบุญเดินจงกรมเดินสมาธิเดินไปเรื่อย ท่านอาจจะเดินวันหนึ่ง25-30 กิโลแต่เราเดินตามท่านจะเดินตามคนสูงวัยท่านบอก จะได้เอาบุญไปถึงวัดไหนแล้วก็ทำวัดสวดมนต์เย็นไหว้พระแล้วก็นอนตื่นเช้ามาก็ บิณฑบาตตักบาตรท่าน ทำวัดเช้าแล้วก็ฉันภัตตาหารเสร็จก็เดินต่ออย่างนี้แหละ วันที่6นะ ไปได้เลยนี่ก็เขาก็มีลงชื่อหลายคนนะเด้อ ไปได้ ก็ถ้าเมื่อยแล้วก็บุญเราได้มีแค่ไหนแล้วก็หยุดแค่นั้น
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวบอกน้องเขาติดต่อไปเลย อยู่ในละแวกนครพนมสกลนครแค่นี้แหละ
ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะ
ได้เท่าไหร่ก็เอาบุญเราเนาะได้เลขผสมน้อยเนาะเหมือนหลวงตาท่านบอกวันนี้คนละเล็กคนละน้อยคนละ มันน้ำหยดลงตุ่มสักวันก็ต้องเต็มท่านว่าอย่างนั้นนะ เราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้ามีโอกาสไปได้แม่เด้อ
ค่ะค่ะ
ครับได้ชวนคุณแม่ไป เดินธุดงค์กับหลวงตา
ตามมาขนลุกเลย
<laughs> หลวงตาขนลุกมาเอาละครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญด้วยกันในข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ท่าน ท่านที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกด กระดิ่งนะครับ เพื่อให้ได้ทันที่แอดมินได้ลงนะครับจะได้ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจกันให้มินได้ดีตลอดมานะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ